อยู่
ขออนุญาตกินตีนนะคะ เพราะว่า
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ
ตีนเนี่ยเป็นสิ่งที่
เดี๋ยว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 วัน
เดี๋ยว พูดดีๆนะ
นั้นไปแอบขโมยกินอะไรคะอยู่ตรงหน้าต่าง
เออ
ไปกินอะไรนะ
ไม่รู้อะไรนะ
อ๋อกิน
มากันตะลิงปิง
ตะลิงปิงนะ
พี่กล้วยบอก พี่กล้วยบอก
พี่นุ่มนิ่มน้ำลาย
มักทะเลเต
เออมักทะเลเต
พอแม่นมักทะเลตีน
พี่กล้วยบอกว่าอะไรนะ
อ่ะ
ทะเลเต
มักทะเลเตนะ
หมักกันตะลิงปิงกินได้
เป็นตะลิง
เราดูลีลานางเอก
โอเคมา ทุกคน
หมอลำนะกิน
เดี๋ยวต้นอ้อจะบอกว่าวิธีการกินตีนที่ฟินที่สุดนะคะ ทุกคนก็ต้องรู้ก่อนนะคะ ว่าตีนเนี่ยมันสะอาดหรือยังนะคะ ถ้ามันสะอาดแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มการรับประทานกันได้เลยนะคะ
เดี๋ยว
เออ
ก่อนกินก็ต้องดมดูก่อน
อ๋อดม
ดมตีน
วิธีการกินครับดมตีนก่อนครับผม
ตีนดมตีน เป็นไงฮะ ลีลานางเอกกินตีนนะโอ้
โอ้โห
ย
คำเดียวเลยนะ
คำเดียว ฟินไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากนะฟินไหม
ขอบอก
เขาบอกนะอ่ะตอนนี้ดูนางเอกแล้วนะนางมาร้าย
ไม่
เดี๋ยว
ไม่ได้ลงก็ดีละคลิปนุ่มๆนี่
ยังไม่ 8 นาที
ไม่
เดี๋ยวพี่กล้วยจะไปหนีจากหนูแล้ว
เดี๋ยว เขาหนีจากแล้วนะคะเขากลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันที่กกอกนะคะ bye bye นะ bye bye นะโอ้กินตีนโชว์นะอ่ะ
กลับแล้วค่ะภาษาสวัสดีค่ะพี่อ๋อสวัสดี
นี่
จ้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
hardcore นะกับครับครับเดี๋ยวเจอกันกกอกนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวให้เขาลงคลิปเสร็จก่อน
ไม่ได้นะคะนุ่มนิ่ม
นี
คน่อื่นเขาลงหมดนะคะนุ่มนิ่มยังไม่ถึงไหนมัวจะกินตีนอยู่นะ
นะดูนิ่มๆนะ
อยากกินตี
นี่
น
เอาไปเลย
ตีนอะไร ตีนอะไรร้องให้ดีพี่อ๋ออยากกินตีนอะไร
นะอ๋อ เอาผ้าขาวม้าไปตัดใหม่ดูเสื้อนั่น
เดี๋ยวพี่ขอนะคอนเทนต์เมื่อกี้อะ
โอ้ผมจะใช้แบบนั้นแหละเป็นผ้าหนูเลย
พี่อ๋อ
ใช้เป็นผ้าหนูเลย
พี่อ๋อหนูขอนะคอนเทนต์เมื่อกี้
เดี๋ยวไปฝาก ปู่
อยากกินตีนอ่ะ
เอาไปพ่อครับพ่อเฒ่า
นี่ไม่ต้องเฉยไฉช่วยกันทำงาน
เอาเหรอ เอาเหรอพี่
น้องอุตส่าห์ขับรถมาไกลเอ้ยพี่อุตส่าห์ขับรถมาไกลแหม
คอยเห็นเจ้าใส่เสื้อ
น้อง
น้องนะ
ดีๆก็คอยเดียวมาฝากว่าเจ้าต้องเอาไปตัด
ก็ อันนี้ก็เพื่อพี่มิยุกินะคะนุ่มนิ่มก็จะกินตีนโชว์ น้ำตาไหล
เราไม่มีอะไรทำนะคะถ่ายกันเองนะกินตีนดูเขาตักโอ้โหตีนเน้นๆเนี่ยตีนเน้นๆ
ก็ ดูนะคะ ก็ หนูไม่อยากพูดเลยนะคะพี่นัทให้หนูกินแต่ตีนนะคะหนูก็เลยต้องกินตีนไก่นะคะเนี่ย
เหรอ ตีนไก่
เขากินกันยังไงพี่
อย่างนางเอกเขากินก่อนหน้านั้นเขากินไง
เหรอมันก็
เขาเลียก่อนนะ
เราเป็นอ่ะ เขาเลียก่อนเขาดูดก่อนเขาดูดเลีย
เขาดูดก่อนเขาดูดก่อน เขาดูดแล้วก็ออกมาดูว่ามันมีเม็ดพริกไหม
พี่ไปกินเถอะ
ทุเรศเลย
เอาพี่ชิมดูดิอันนี้
อันนั้น หนี เดินหนี เดินหนี
อ๋อพี่นัทกินไหมคะ
บ้าเกรงใจ
อะไรพี่ไม่เอาใช่ไหม
อ่ะ ไม่ต้องอ่ะเชิญ
เอาลงใหม่ได้ไหมพี่
ไม่ได้ได้
เอาไม่หนูยังกินคอแข็ง
กินเองขยงเองนะ
ขนาดหนูไม่กล้ากินเลยพี่
ดูปากซูมอร่อยไหม
อร่อย อร่อยอ่ะ
อร่อยนะกินตีนนะกินตีน เต็มหน้าเต็มตาเลยเอ้ยอ่ะซูมหน้าเลยอ่ะคลิปนี้แค่นี้ด้วยนะขอบคุณครับ3 นาที
โอ้ตีนนี้อร่อยมาก เพื่อพี่มิยุกินะคะ
ครับโอเคนะโอ้ยน้ำตาร่วงนะตีนะลาไปด้วยคลิปนี้นะครับขอบคุณนะ
อร่อยมากค่ะคุณอร่อยแม่